ครับ สวัสดีครับ ผมพูนพัฒน์ โลหารชุนนะครับ เป็นนิสิตวศสี่สิบเก้านะครับ เป็นนิสิตเก่าภาควิชาเครื่องกลครับผม จริงๆแล้วเนี่ยทางผมเองเนี่ยก็อยากจะเรียนวิศวะมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเนาะ เพราะว่า มีแรงบันดาลใจเป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อดรพสุเนี่ยก็เป็นวศหนึ่งเก้านะครับ ในคณะวิศวะเนี่ยเราผมเองเนี่ยก็ ทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมพอๆกับการเรียนนะฮะ เราแบ่งเวลาเวลาให้กับทั้งคู่นะครับ กิจกรรมที่เราทำในคณะเนี่ยก็มีตั้งแต่เป็นหัวหน้าทีมรถแข่ง Student Formula นะครับ เป็น Head ไปจามที่เป็นกิจกรรมรับน้องของ ปีสองที่รับน้องเฟรชชี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเนี่ยได้เจอพี่ๆน้องๆในคณะเยอะมากนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นประสบการณ์ดีๆที่ทำให้ผมได้รับจากคณะไป นะครับ นอกจากนั้นนอกจากในคณะเนี่ยเราเองก็ทำกิจกรรมนอกคณะ ผมก็มีออกไปทำกิจกรรมนอกคณะอยู่เหมือนกันนะครับ มีส่วนร่วมในการช่วยกิจกรรมงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ หกสิบหก นะครับ ก็เป็นคนถือ ป้ายมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้อัญเชิญป้ายมหาวิทยาลัยครับ ก็หลังจากจากที่จบป.ตรีนะครับ ผมก็มีโอกาสไปทำงานที่บริษัทเชฟรอนประเทศไทยนะครับสำรวจและผลิตนะครับ ก็เป็นวิศวกรอยู่ที่นั่นประมาณสัก สามสี่ ปีได้นะฮะ ก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเชฟรอนเองเนี่ยผมทำงานทั้งในออฟฟิศเองก็ตามไปอยู่ offshore ด้วยนะครับ เชฟรอนเนี่ยเป็นองค์กร ใหญ่ระดับโลก global company นะฮะ ก็ทำให้ได้เรียนรู้ process การทำงานวิธีคิดของเขานะฮะ รวมถึงเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ personal development ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเอามา ประยุกต์ใช้กับการทำงานปัจจุบันกับการทำธุรกิจตัวเองค่อนข้างเยอะ นะครับ พออยู่เชฟรอน สามสี่ ปีเนี่ยผมก็มีโอกาสไป เรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในด้านของ supply chain engineering ที่ Georgia Tech ครับ จุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ทำให้ผม explore แล้วได้เริ่มเห็นธุรกิจใหม่ๆนะครับ เริ่มธุรกิจเนี่ยเราเองตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกาช่วง สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยเราก็เห็นตัวธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ธุรกิจที่เขาเริ่มบูมในที่อเมริกาเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ e-commerce อเมซอน ดอท คอม เองก็ตาม หรือแม้แม้กระทั่งเรื่องของรถยนต์ Tesla ก็เริ่มเป็นจุดที่คนให้ความสนใจนะครับ เริ่มคนเริ่มซื้อ Tesla กันมากขึ้น ผมเลยได้มีโอกาสไปขับรถ Tesla ของรุ่นพี่นะฮะ ไป road trip ที่ตอนนั้นขับจาก จอร์เจียไปไมอามี่เนี่ยนะฮะไปฟลอริดาเนี่ยนะครับ ก็ ผมรู้สึกได้เลยว่าประสบการณ์การขับขี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่าง มันสร้างประสบการณ์ที่ ประทับใจสำหรับผมนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำธุรกิจในเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ามาถึงทุกวันนี้นะครับ ครับ ก็ลักษณะธุรกิจที่ทำปัจจุบันนะครับ ก็เป็น Green Tech Startup นะครับ เกี่ยวกับ อี วี Charging Solution นะฮะ ชื่อบริษัท Evolt Technology ครับ เราทำธุรกิจเหมือนครบวงจร Solution ครบวงจร หรือ Total Solution นะครับ ของ อี วี Charging ซึ่งตรงนี้เราเองก็มีตั้งแต่การขยาย Charging Station นะครับ ทำ charging platform นะครับ management platform รวมถึงการ supply hardware ต่างๆนะฮะแล้วก็มีงาน engineering service ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลัก ซึ่งผมเองเนี่ยในทีม management level เองของเราเองก็ตามเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆวิศวะมาจอยกันอยู่หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐชัย คุณชุยนะครับ เป็นวิศวะภาคคอมรุ่นเดียวกัน นะครับ คุณวิศรุคุณโมก็เป็นวิศวะเคมีรุ่นเดียวกันเหมือนกันฮะมาช่วยกันผลักดันธุรกิจเนี่ยให้ต่อยอดต่อไปครับ ครับ ปัจจุบันธุรกิจตรงนี้นะครับ industry นี้ก็มีความเติบโตค่อนข้างสูง เพราะว่า หลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ หน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ตาม ภาครัฐเองก็ตามเนี่ยให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะนะฮะภาคเอกชนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี นะครับที่เน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับในการดำเนินธุรกิจการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีตัว อี วี Charging หรือว่าการใช้รถ อี วี เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในแผนนโยบายของเขานะฮะก็ทำให้เป็นจุดที่เราผลักดันไปได้ค่อนข้างเยอะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของนโยบายภาครัฐที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการขยาย Charging Station เองก็ตาม รวมถึงการ ผลักดันให้คนเนี่ยหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้น ตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่ทำให้เราอยู่ในธุรกิจที่มันกำลังเติบโต แล้วก็ขยายตัวไปได้เร็วครับผม ในฐานะที่เราเป็น founder ของ Startup นะครับ เราเองเนี่ยก็ตั้งเป้าที่จะดำเนินงานตามเป้าหมายที่เราวางไว้ในแต่ละเฟสของขององค์กรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟสที่เราเริ่มต้นเลย เฟสที่เราขยายตัวนะฮะหรือเฟสที่เรา ตั้งเป้าว่าเราจะ exit ต่างๆก็ตามนะครับ ตรงนี้เราอยากจะเป็น leader ใน ecosystem ตรงนี้นะฮะที่ช่วยวาง infrastructure ให้คนรู้จัก Evolt ให้คนรัก Evolt มากขึ้นนะครับ รวมถึงภาพระยะยาวเนี่ยเราก็อยากจะ ไปในจุดที่ระดมทุนในตลาดทุนนะครับทำให้เราเสริมความแข็งแกร่งขององค์กรนะครับให้ดำเนินธุรกิจ ต่อไปได้อีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีอย่างยั่งยืนครับ ครับในฐานะที่เราเป็นสตาร์ทอัพนะครับจริงๆสตาร์ทอัพเนี่ยเราเจอปัญหา เต็มไปหมดเลยร้อยแปดพันอย่างนะครับทุกๆวันนะครับก็อยากจะ ฝากไว้ว่าการทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะก็ จริงๆผมเจอตั้งแต่ณปีแรกเนี่ยเราไม่มีรายได้รายได้เป็นศูนย์จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เป็นปีที่สี่เนี่ยเรามี investor เข้ามานะครับ ก็ investor เข้ามาเนี่ยในฐานะที่เขาเชื่อมั่นทั้ง business model เราทั้ง product เราแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือทีมงานนะครับ ก็เราเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ดำเนินธุรกิจที่จะ สู้ในธุรกิจของ อี วี เนี่ยต่อไปครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะทำสตาร์ทอัพเนี่ย สตาร์ทอัพเนี่ยหลายๆคนเห็นว่ามันไม่ง่ายนะฮะแต่ว่า พี่เชื่อว่าศักยภาพของเราทุกคนเนี่ยทำได้นะครับถ้าเรามีภาพเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีแรงบันดาลใจ inspiration ที่มากพอนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะฮะแล้วอยากจะ ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของทีมงานเนี่ย Startup เนี่ยเราทำคนเดียวเองคนเดียวเนี่ยเหนื่อยครับถ้าเรามีทีมงานที่มีความเชื่อเดียวกัน เติบโตไปด้วยกันได้เนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยบรรลุสู่เป้าหมายการทำ Startup ได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็เราสามารถส่ง สิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมได้ครับขอบคุณครับ